What's your name? Your name, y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 our name.
Ovuvue vue vue, onye tue nwe vue, ugbem ugbem osas, vue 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 gbem osas.
ขับรถมาหาก่อนวะกากา ขอฟ้ามึง
รถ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 บ่มีอะ
หามึงนี่วะ มีมั้ย
เดี๋ยวกูไปเก็บอีเมอร์ กูเก็บอีเมอร์เออก็เดินไปอีเมอร์นะมึงรถเจอรถละ
เออเออ
เข้มเข้มไปเอาละ สตาร์ทว่าติดเดินเข้ม ออกมาออกมาเออ เอา
เมื่อมียิงกันหรือว่าแบบ มากเลย
เจอบ้องว่ะ
กระสุนเพียบอะ
ขี่
อุ้ย หึ คนจบ
สามสิบห้าวิวะ ไม่ชอบอยู่เนี่ย มาเลย
ซุนกูสี่ร้อยนัด
เจอเบอร์ริวไหม
เบอร์ลิว
หาวีมา
วติ
กลางนะเรากลางนะ
เจอได้ดักกนอบปะ
กลางแล้ว
คุณหกนะเอาปะ
แปดแล้ว
นี่ไงเบอร์ริวอ่ะ
เดี๋ยว เครื่องบินมา
เอาปะคุณหกอ่ะพี่บอล
มีคุณแปดแล้วครับ
บ่อ๋อ คือพักกันร้อยเท่าวะ
เครื่องบินมาเครื่องบินมาเครื่องบินมา
เฮ้เฮ้ อย่าหน้ามีอันเดียว
เอาเดี๋ยว
ล้มล้มล้มก้อนหินติดตกใส่หัว
เฮ้ย
ก็ดีว่าใส่หัวเลย
ก้อนหินติดตกใส่หัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเกือบ เกือบตายยกตีเลยเมื่อกี้
บุ๊บลงนี่ตายเลย
เขาจะมีคนหรือเปล่า
ในบนเขามีวะอ่ะยอดเขามี
เอาวะเอาวะ ลงไปได้ไหมครับบอล
มีนะบนเขาอ่ะ
โอ้มันก็โหดเกิน
เอาเหี้ยกูล่วง
Right motherfucker
โอ้ฟัก
ตัวนึงตัวนึง
ยิงกวน
ตัวนึงอยู่สั้นสองนี่ใส่ปะ
ตายวะข้างล่างอ่ะ
น็อกนะมันน็อก
นอกเหรอ
เอ้ามีบักหนึ่งอยู่สั้นสองนี่ดิ
อืม
ตาย กูเจอมึงแล้ว <laughs> สัตว์
มันเอากันเลยดิ
น็อกอยู่ข้างล่างอ่ะนี่นี่
เจอเพื่อนไหม
โอ้ ขึ้นไปยึดเลยเหรอ
ไหนวะ
นี่ศพมันนอนอยู่เลย ข้างล่างอ่ะ
ตายวะ เออไอเราก็มองไม่เห็นซะด้วยสิ ตายเออ
ตายเบิดตายเบิด นี่พี่ศพหนึ่งอยู่นี่นี่ศพหนึ่งอยู่นี่
เอ๊ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้
เฮ้ย
เออ หัวแตกอุ้ย ไม่ไม่ขึ้นรถป่ะ
กูลงมาอยู่ กูลงมาอยู่สั่นสองดีกว่า <laughs> บักดีมีอีเมอร์พ่อมาพี่
ขับมาขับมาขับมา มาเหลือง ขับมาขับมา
แต่วะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง โอ้
นี่ยังไม่โดน
ใกล้ระเบิดแล้วใกล้ระเบิดแล้ว
เอ้ยนิวเคลียร์ลงหัว
รถไปจิ้มรถไปจิ้ม
แต่ว่ามึงยิงอยู่แต่ว่าเข็ม
นี่นี่รถจอดอยู่ไหน โอ้ ใจเย็นใจเย็น
แม่งติดซีโฟติดซีโฟตายไปเลย เดี๋ยวกูลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห
หัวเนี่ย หัวเกือบแตก แถวมากสมไหมวะ
ขับปักกี้ไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
กูอยู่คน อยู่คนละฝั่ง
ซอยกูกี้เลย เนี่ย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 
โอ้ย เหี้ยเข้าหัวกู
หลังต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มากเหลืองอ่ะ หายวะหายวะ แยกขามไปเราฟังเลย รับเดียดว่ะ
เขาต้องลงใส่ว่ะ
สองวัดว่ะ
ไป เสี่ยวมอท่าใส่ห้อยได้ดิ
กระสุนเขียวนี่นะ ชุดหนึ่ง
มีคนบ่วะเนี่ยใส่เนี่ย
นี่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 นั่นนี่นั่นนี่
กำลังสิลั่นเลยเมื่อกี้นี่
<laughs>
มึงหลบก่อนซื่อๆเด้อ
เข่ากันไปฉีดกันไปฉีดกัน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  ฉีดเดินหน้านี่กันเขาวงกันเขาวงกัน
เฮียนั่นหนาวเล่นได้
ในกูดังมากเลยมีนะ
อ๋อ อ๋อแล้วต่อจากนี้ก็นั่งโล่งจัดเลยนะ
หลังหินเดินได้เยอะ
ต่อจากนี้ตัวใครตัวมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นป่ะน่ะ
เห็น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 เขาวงกันเขาวงกัน
เคมันยังไม่เห็นเนาะ
เอ๊ะหนักมากว่ะ
บอบอบอ
ปักหนึ่งพ่นหน้าตั้งโกดังเมื่อกี้เนี่ย
เอาแทรกซึมได้แทรกซึมได้แทรกซึมได้ มีแอดดอปมีแอดดอปมีแอดดอป นู่นนู่นไปพูดแล้ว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  ชิดได้ชิดได้ชิดได้ ชิดกระดังเลยชิดกระดังเลย
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
มันไปบวกกันอยู่มากเหลืองมัน
มากเหลืองมา
มันไปบวกกันอยู่มากเหลือง
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวไก่ตื่นนะ แสกซึม
เนี่ยแทรกซึมมาละ
เนี่ยมันน็อกก็เดี๋ยววะ กล้องเนี่ย หลังตรงสมวกเลย ล็อกอยู่ตัวนึง น็อกเนี่ย
เจ็บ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 
มาเต็มเลย นี่ หายไปแล้ววะ ก็บนหัวกูว่าแบบ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมากเนี่ย
กดดังนะกดดังนะ
แม่งเต็มโกดังเลยเออเต็มโกดังเลย โกดังมากเขียวอะเพียบเลยเวียนสามตัวเมื่อกี้เลย
บอลเบื้องบนหัวกูเนี่ย
อ่ะเจ็บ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 
แถวนี้
ใช่วะ
ตีแถวมากเลย
บนหัวมึงติ
ในโกดัง
เออ
โอ้โอ้โอ้ บ่มีบ่มี
ตอนมันสิออกมาบัด
เบิ่งให้อยู่
แม่นแม่นสิอ้อม
เบิ่งให้อยู่บ่มี
มันมีตีหนึ่งอยู่แถวเนี่ยแถวกราบเหลืองกูเนี่ย
อ่า
<laughs> กูนอนเดียนอยู่ในป่าเลย <laughs> ต้องถอดชุดวะ ตีเหรอ
ไอเดียนั่นน่ะ
อยู่หน้าโกดังเลยหน้าโกดังเลย
แตกหนึ่ง
สวย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บสวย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 
สวยสวยสวย
หลังมาหลังมา หลังเข้าหลังเข้า
ใจเย็นเข้าไว้
มาเลยก็ซื้อบักยาวๆมาอีกละ บักนี่บ่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยก็ละตัว
เหี้ยกอสามเตก มีบ้องเห็นบ้องที่ไหนวะ
อยู่ทำไม
เสียงมันอยู่ไกลๆอ่ะ
แมน
ตีบนเขาเลย
แมนแมนแมน
นี่นี่
รถแมคโครพี่รถแมคโครรถแมคโคร
เจ็บอ่ะวันยิงโดนเม็ดนึง
โอ้กุดร่วงเสย กูเสียบกูเสียบอ้อมใส่มาได้
ตาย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 
ได้ได้ได้เด้เด้เด้
ตัวนี้ตายแล้ว
แม่นแม่นหลังหลังไมโครตายแล้ว
โอ้ดึงไหม
เอ้า จริงจังก็กินเลย เจอคูณหกนะเมื่อกี้
เบริวคูณหกว่ะ
แม่น
หมดเกิน
แล้วเนี้ยระยะนี้ไปบ่มีพลาดได้
หาสไนมันกัน
ปากกระสุนเนี่ย
มันอยู่หนาเลยวะ
ฟังไหนฟังพุ่นเหรอ
เนี่ยฟังหนามากเหมือนกันน่ะ กูรู้ว่ามันดันไปเขาวงหรือเปล่าไง
โอ้
พุ่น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 ยุ่มมาคุณยุ่มมาคุณ
โอ้วงแห้ง
ยุ่มมาคุณยุ่มมาคุณ
วงแห้งวงแห้ง
ตรงตัวนี่ก็มีฟังแอร์ดรอป มามาแล้วหน้ากล้องแอร์ดรอป กล้องแอร์ดรอปเลย ที่วางเหลืองอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยบนหลังคา หลังคาโกดัง แม่นปะ ดึงได้ดึงได้ดึงได้พี่กูดึงได้
เจ็บ มันถอยมา ว่ากูแตกไหมเนี่ย
บ่แตก แล้วสิปั๊มยามึงว่าขอบเสืออยู่
นี่ยาเราอ่ะ ขอยาน้ำเนี่ย
นี่ยาน้ำกูเพียบเลยอะ
เนี่ยมันอยู่นี่วันมากเหลืองกูเนี่ย
เออแป๊บนึง
ใต้มือมึงอ่ะ เอาว่าวันเอาบักนี้ปะ วันวันสามตัวเลยวัน โอ้ ตัวเดียวว่ะ
โอ
อยู่หลังหิน้นี่ตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวว่ะมันเหลือตัวเดียวตัวเดียวมากเหลืองกูเลย
เออ
มากเหลืองกู แรงมาแล้วแรงมาแล้วหาหินหาหินหาหิน
เอามึงมากไปใส่อะ มากเหลือง
ว่าหนาหิน
มากเหลืองมึงพูด <laughs> กูกับเบิ่งมากเหลืองมึง
แรงมาแล้ว
เชี่ยสามซองอ่ะ โอเค สองตัวเยอะมาเข้มนั่นเดี๋ยวเข้ม
ยังไงกำแพงไง น้ำเข้มเลย
สวย ระวังขวาระวังขวา
สอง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 
ตัวเดียวตัวเดียวใต้ตีนเข้มใต้ตีนเข้ม
เหลือตัวเดียวตัวนั้น
หลังโกดังเข้มหลังโกดังหลังโกดัง
ตัวนั้นตายเบอร์ต้น
นั่นแหละ
หางก็ดังได้เดียว
นั่นเดี๋ยวในโกดังเลย
ดูมัน
จุ่มจุ่มจุ่ม ว่า ไอ้เหี้ย